สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทานทีวีเรื่องราวกีฬาเอเชียที่น่าสนใจหลังจากที่เรานะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับศึกวอลเล่ย์บอลที่ประเทศเกาหลีใต้ Korea Thailand Women Pro Volleyball All Star Super Match สองแมตช์ที่เราเอาชนะเขาสามต่อหนึ่งเซตนะก็กินเรียบทั้ง Young Star แล้วก็ All Star ถือว่าได้เห็นนะครับน้องใหม่หลายๆคนดาวรุ่งหลายๆคนโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมรวมไปถึงการที่จะต่อยอดไปสู่ VNL ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในเดือนมิถุนายนนะฮะจะมีแมตช์ให้เราดูกันเต็มๆสี่เกมด้วยกันในช่วงสัปดาห์แรกที่ปักกิ่งไม่ว่าจะเป็นการเจอโปแลนด์วันที่สี่วันที่ห้าเจอเบลเบลเยียมวันที่หกเจอตุรกีและก็เจอฝรั่งเศสในวันที่แปดอัดหนักอัดแน่นด้วยโปรแกรมโคตรหินอุตลุดสุดเหวี่ยงแน่นอนโดยเฉพาะยิ่งสิ่งที่เราอยากเห็นครับผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดในทัวร์ของเกาหลีไม่ว่าจะเป็นวลิศลาศรีทาเลิศน้องเฟิร์นและก็ยูฟ่าดนพรนะฮะวากออกมา สะอกสะใจนะที่จัดการกับเกาหลีได้อย่าลืมนะครับนี่คือผลงานที่ดีมากเพราะว่าเรายังขาดผู้เล่นตัวหลักชัชชุออนอัชราพรคงยศวิภาวีนี่ยังไม่ใช่ชุดเต็มชุดเต็มทั้งหมดนะคอมเมนต์หลากหลายของเกาหลีก็รู้สึกไม่พอใจกับทีมของตนเองเพราะว่าเป็นความพ่ายแพ้ที่ค่อนข้างอ่อนแอเกินไปของเขาหมื่นพันคอมเมนต์ครับที่ถล่มทางสมาคมแล้วก็ทีมชาติเกาหลีใต้เราไปดูกันสักหน่อยนะเชื่อว่าหลายคนก็คงดูแล้วจากคอมเมนต์หลายช่องทางนะเราก็ทำช้ากว่าชาวบ้านช่วงนี้เพราะว่ากำลังเคลียร์คลิปอยู่มีปัญหาหลายคลิปนะอาจจะดันฟีดกันช้าหน่อยถ้าเห็นก็ช่วยในการแชร์ต่อๆกันไปด้วยนะฮะกดไลค์กันเยอะๆเนี่ยชาวเกาหลีเขาบอกว่าฉันเคยเป็นแฟนวอลเล่ย์บอลหญิงแต่ตอนนี้ฉันขอโทษคุณไม่มีทักษะโปรดอย่าทำตัวเองอับอายในต่างประเทศและฝึกฝนต่อไปเนี่ยคุณรู้หรือเปล่าว่าคุณคือผู้เล่นที่เงินเดือนสูงที่สุดเนี่ยเมื่อฉันได้ดูการเล่นของวอลเล่ย์บอลเพื่อนบ้านแล้วออสตาทีมชาติของเราแพ้หน้าหัวเราะเยาะแฟนๆคาดหวังไว้มากแต่กลับมีเวลาฝึกซ้อมไม่เพียงพอคุณไม่ได้ล้อเล่นกับแฟนๆใช่หรือเปล่าความคิดเห็นต่อมาของเกาหลีบอกว่าไทยไม่ได้ใช้แค่ผู้เล่นตัวจริงเท่านั้นแต่ยังเป็นผู้เล่นสำรองและทีมเกาหลีใต้ของเราล่ะผู้เล่นเก่าๆฉันคิดว่าถึงเวลาที่จะปล่อยพวกเขาไปได้แล้วความเห็นต่อมาครับนี่คือความเสื่อมเสียของชาติเช่นเดียวกับความเห็นต่อมาบอกว่าพวกเขาไม่มีทักษะพวกเขาแค่ใช้เงินและเหมือนว่าฝ่ายบริหารกำลังใช้ผู้เล่นเพื่อโฆษณาชวนเชื่อความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าควรยกเลิกกีฬาวอลเล่ย์บอลอาชีพต้องสามารถทำงานหนักขึ้นเพื่อการแข่งขันระดับนานาชาติได้สิ่งที่วอลเล่ย์บอลอาชีพทิ้งเอาไว้ผู้เล่นหน้าใหม่ไม่มีโอกาสต้องพึ่งพาผู้เล่นต่างชาติในสโมสรนักผู้เล่นหลายคนทำผลงานไม่ดีในเกาหลีเหมือนเมื่อก่อนปล่อยให้คนอื่นที่ทำผลงานได้ดีได้รับการสนับสนุนบ้างเถอะเนี่ยความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าครั้งนี้รู้สึกอายพวกเขาไม่ได้เข้าร่วมเนชั่นลีกและประเทศคู่แข่งมองว่าพวกเขาเป็นของเล่นมันเป็นช่องว่างด้านทักษะระหว่างนักเรียนวิทยาลัยกับนักเรียนประถมความเห็นต่อมาครับน่าสงสารจริงๆความเห็นต่อมากล่าวว่าตอนนี้ประเทศไทยเรายังทำอะไรไม่ได้เลยความเห็นต่อมาว่านี่หรือหรือนี่คือเสน่ห์ของวอลเล่ย์บอลเกาหลีความคิดเห็นต่อมาครับแทบไม่มีคนรับหรือคนโยนอย่างถูกวิธีเลยน่าผิดหวังดูเหมือนว่า จะมีเหตุผลหลายเหตุผลที่ทำให้เราแพ้หลายสิบเกมเนี่ยเมื่อไม่มีคิมยอนคยองวอลเล่ย์บอลหญิงจะตกไปอยู่ในสถานะระดับสามความคิดเห็นต่อมาครับฉันแทบจะไม่มีหวังกับวอลเล่ย์บอลหญิงเกาหลีอีกต่อไปความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าลุงที่เชียร์ไทยคนนั้นคงมีเงินเยอะแน่เลยมีเวลาไปเชียร์นักกีฬาไทยที่ไปยังต่างประเทศที่ไหนก็ได้หมายถึงกองเชียร์กิตติมศักดิ์ระดับตำนานของไทยเหรอความคิดเห็นต่อมาครับกีฬาวอลเล่ย์บอลเกาหลีไม่ควรถูกยกเลิกไปเหรอพวกเขาทำให้อับอายขายหน้าระดับชาติและสร้างความเหนื่อยล้าให้กับประชาชนพวกเขาทั้งหมดสมควรได้รับการถอดถอนในแง่ของความรู้สึกของประชาชนเนี่ยครับคือกระแสรุนแรงหนักมากจริงๆสำหรับเกาหลีก็น่าเห็นใจนะว่าผู้เล่นหลายคนก็พยายามต่อสู้อย่างเต็มที่แต่ด้วยข้อจำกัดการเตรียมตัวด้วยต่างๆนานาทำให้พวกเขาสู้ไทยไม่ได้ในครั้งนี้โค้ชเกาหลีได้พูดถึงความพ่ายแพ้นั้นครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเตรียมตัวมาดีมากจึงทำให้ผิดหวังมากขึ้นอีกผมหวังว่าเราจะต้องเตรียมตัวมากกว่านี้อีกหน่อยผมสัมผัสได้ถึงความแตกต่างในการเตรียมตัวมีผู้เล่นที่มีพื้นฐานและมีพื้นฐานพื้นฐานจะต้องพัฒนาต่อไปนี่เป็นประเด็นใหญ่สำหรับวอลเล่ย์บอลเกาหลีหลังจากเล่นกับไทยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยผมรู้สึกแบบนั้นตอนเล่นในลีกผมตระหนักว่าเพื่อให้วอลเล่ย์บอลเกาหลีเติบโตต่อไปได้เราต้องมุ่งเน้นไปที่พื้นฐานและพัฒนามากขึ้นการพัฒนาพื้นฐานเป็นส่วนสำคัญของการพัฒนาวงการวอลเล่ย์บอลเกาหลีผมสัมผัสได้ถึงจุดแข็งของวอลเล่ย์บอลไทยรูปแบบการรุกนั้นดีแสดงเห็นถึงความแข็งแกร่งในการเชื่อมโยงการป้องกันกับเกมรุกเข้าหากันเทคนิคที่ละเอียดอ่อนถี่ถ้วนยอดเยี่ยมเช่นกันและก็ชื่นชมมาที่ผู้เล่นหนึ่งคนนะของไทยนั่นก็คือโมเมธนัชชาเขาบอกว่าเขาได้คุยกับลูกทีมพยายามบล็อกลูกตบของเธอแต่ก็ไม่ง่ายเลยเขามีประสบการณ์มากขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นนะเช่นเดียวกับผู้เล่นหลายๆคนเช่นน้องยูฟ่าเนี่ยพัฒนาการคือแตกต่างไปอย่างมากเลยนี่คือคำซูฮกและก็คำชื่นชมของเขาซึ่งธนัชชาเชื่อหรือเปล่าว่าในวันที่แข่งขันเธอสูญเสียคุณยายก่อนการแข่งขันอืมแต่เธอรวมใจเพื่อเป็นผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดเธอบอกว่าเธอเลือกที่จะไม่บอกใครนะเพราะไม่อยากให้ทุกคนกังวลหรือเสียสมาธิมีเพื่อนร่วมทีมอย่างหัตถยาเท่านั้นที่รู้เธอว่าหนูอยากให้ทุกคนโฟกัสกับเกมให้เต็มที่หนูขอทุ่มเทเพื่อยายอยากให้ยายรับรู้หนูทำดีที่สุดแล้วในสนามจนเธอระเบิดฟอร์มออกมานะเธอทุ่มเทเพื่อยายของเธอนี่นี่เป็นสิ่งที่ต้องชื่นชมธนชาว่าจิตใจแข็งแกร่งมากและก็สมกับโค้ชเกาหลีที่ชื่นชมนะครับตอนนี้สปอตไลท์ฉายไปที่เธอแล้วเรารอคอยการผนึกกำลังครั้งใหญ่ในศึก วี เอ็น แอล แล้วนะฮะ ตอนนี้เรารู้ว่าโค๊ชอ๊อดทำผลงานเป็นยังไงจะประจักษ์ต่อสายตาประชาชนทั่วโลกได้หรือเปล่า สิ่งที่เขามีก็คือการนำนักตบดาวรุ่งไม่ว่าจะเป็น ยู สิบหก ยู สิบเก้า ยู สิบเอ็ด เก็บตัวนานนะครับ แล้วก็ส่งผู้เล่นที่มีฝีมือดีที่สุดขึ้นสู่ทีมชาติชุดใหญ่ ร่วมกับกลุ่มรุ่นพี่ คือการผลัดจากรุ่นสู่รุ่นไทม์ไลน์ชัดเจนมาก นี่คือชุดผสม เหลือแต่จับตาว่าหากได้พวกพรพันธ์ลีกเมกา หากได้พิมพิชยากกรำเออโอ้โหอัชราพรชัชชุอ่อนจะเป็นยังไง ภายใต้ระบบนี้ของโค้ชอ๊อดซึ่งเราเริ่มดูวอลเล่ย์บอลจริงจังนะเราก็เห็นโค้ชอ๊อดเนี่ยที่แบบว่ามีความละเอียดช่วงหนึ่งปีก่อนๆเราก็ดูมาก็เห็นที่ความแตกต่างเลยตอนที่คุมโอ้โหแกบอกตำแหน่งตีอย่างงู้นอย่างนี้ชัดเจนนะครับรูปแบบหลากหลายฉะนั้น วี เอ็น แอล น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งเดือนมิถุนาแต่ถึงกระนั้นใครจะชื่นชมยังไงโค้ชอ๊อดไม่ติดประมาทนะครับโค้ชอ๊อดมองว่า เรายังมีจุดที่ต้องแก้ไขเหลือเวลาอีกสามสิบวันก่อนที่จะถึงเนชั่นลีกและชิงแชมป์โลกไม่ได้ดีเด่นไปซะทีเดียวก็ยกตัวอย่างนะครับอย่างเซตที่เสียไปเนี่ยโค้ชอ๊อดก็มองว่าต่างกับผู้เล่นรุ่นพี่ของเกาหลีอย่างมากเลยแต่ยังไงก็ตามเป็นสิ่งที่มีคุณค่าในการมาแข่งขันในครั้งนี้เป็นการเตรียมตัวครั้งใหญ่ที่ค่อนข้างดีของทีมชาติไทยอย่างน้อยอ่ะนัดแรกที่เราได้เห็นเต็มๆนะยังสตาร์ยูฟ่าโดดเด่นทำไปถึงสิบเอ็ดคะแนนหนักหน่วงแม่นยำน้องเปียโนทำสิบสองแต้มใบเตยเก้าน้องเฟิร์นเก้าคือมี balance การทำคะแนนที่ดีแต่ละคนเนี่ยโดดเด่นก็เห็นอีกคนคือน้องแคบหมูนะครับด้วยรูปร่างนะครับต้องการการพัฒนาขึ้นอีกเพราะว่าส่วนสูงขนาดนี้ผมว่ามองถึงการต่อยอดอายุแค่นี้สิบหกแต่สูงยันหนึ่งร้อยเก้าสิบคิดดูถ้าได้ขึ้นใน วี เอ็น แอล นะฝ่ามืออรหันต์ฟาดลงไปพื้นแตกแน่ขอความมั่นใจความคล่องตัวและความหนักหน่วงเชื่อว่าพัฒนาได้จากประสบการณ์ที่ได้รับนะโอกาสลงเล่นก็มีพอสมควรก็รอคอยติดตามนะครับสำหรับทีมวอลเล่ย์บอลหญิงสัปดาห์แรกไปที่ปักกิ่งจีนนะฮะสัปดาห์ที่สองอยู่ที่ฮ่องกงนะก็ไม่ห่างกันแต่สัปดาห์ที่สามไปจะถึงอเมริกาเดือดทุกสัปดาห์นะญี่ปุ่นญี่ปุ่นอิตาลีอเมริกาเยอรมันเดี๋ยวเรามารายงานกันคิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้แจ้งเตือนท่านในคลิปที่แอดมินได้อัปเดตข่าวสารไปจะได้ไม่พลาดกันวันนี้ไปกันแล้วนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า
กดไลค์กด subscribe ให้ผมนะเด้อจ้าผมสิบ่ลืมบุญคุณเลยกดแน่แน่อาจ้า